อยากเป็น Designer แต่ไม่อยากวาดรูป ทำไงดี fashion เป็นสาขาที่เรียนเกี่ยวกับการออกแบบเครื่องแต่งกาย เทคนิคที่ใช้ในการตัดเย็บ material ที่เลือกมาใช้ในคอลเลกชัน แต่ในบางมหาวิทยาลัยก็จะมีสาขาที่แยกออกไปอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นแฟชั่น textile แฟชั่น accessory หรือแฟชั่นสำหรับอุตสาหกรรม เรียนอะไรบ้างนะ เริ่มตั้งแต่การวาดหุ่น สัดส่วนของ figure ท่าทางการโพสต์ต่างๆ พื้นฐานในการใช้สีประเภทต่างๆ เช่น สีน้ำ โคปิก หรือเทคนิคเสริมอื่นๆ เพิ่มเติม การสร้างสรรค์ผลงาน ศึกษากระบวนการในการทำ moodboard การ research งาน รวบรวมข้อมูลไว้ใน sketch book ศึกษาประวัติศาสตร์แฟชั่น การใช้ material จากวัสดุจริง ศึกษาประเภทของแบรนด์ เรียนรู้คอลเลกชัน และทดลองการทำงานชิ้นจริงด้วย ด้วยการตัดเย็บด้วยตัวเอง พร้อมการฝึก present งาน แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันกับพี่ติวและเพื่อนๆในคลาส ให้ได้คำแนะนำและมุมมองที่แตกต่างนำไปต่อยอดกับผลงานได้ น้องๆที่อยากเรียนหรือเข้าสาขาออกแบบแฟชั่น ต้องศึกษาและอัปเดตเทรนด์อยู่เสมอ หา inspiration จากแบรนด์ จาก Designer คนสำคัญ ศึกษาชุดจากรันเวย์และสิ่งต่างๆ รอบตัว เพื่อหาไอเดียในการคิดงานใหม่ๆ ออกมาให้ล้ำสมัย แต่สามารถสวมใส่ได้ และสร้างสรรค์ผลงานที่น่าสนใจสำหรับการยื่น portfolio ถ้าหากว่าใครสนใจ หรืออยากรู้ว่าภาควิชาด้านศิลปะ และการออกแบบภาคอื่นๆ เป็นยังไง ก็สามารถดูเพิ่มเติมใน playlist ที่ขึ้นไว้ให้ด้านข้างได้เลย เพราะเรารวบรวมข้อมูลเบื้องต้นไว้หมดแล้ว กดเลยกดเลยกดเลย